เป็นแชสซีที่ทำในไทยนะ แต่ว่า กลับมาเจอกันอีกคลิปนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราก็จะพามาเดินดูต่อเนาะในงานระบบขนส่งมวลชน ที่ประเทศสิงคโปร์ ยังมีเทคโนโลยีอีกมากมายที่ คลิปที่แล้วเนี่ยเราน่าจะไม่สามารถที่จะอธิบายจบได้นะครับ เยอะมากๆ เอาละแล้วเราก็มาติดตามกันในคลิปนี้ต่อครับ อันนี้เรามาเล่าความจริงให้ฟังหนึ่งอย่างนะครับ ตลอดงาน 3 วัน ที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่า คือพื้นที่งานที่เนี่ยเอาจริงๆผมว่าไม่ได้ถือว่าใหญ่มากนะ แต่ว่า สิ่งที่ เราสังเกตได้ในงานนี้ก็คือ การให้ความสำคัญเกี่ยวกับระบบขนส่งมวลชนที่ดี อันนี้เป็นเรื่องที่แบบสุดยอดมากๆ เราอยากเห็นนะการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนที่มันยั่งยืน แล้วก็ ทำให้คนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีไปร่วมกันนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเรามาที่นี่เนี่ยเราก็จะใส่เสื้อ เรียวแฟนของเราเนาะอย่าง ในบางช่วงเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเป็นเสื้อสั่งทำพิเศษ อันนั้นเป็นลายสถานีตันจงบากา หรือบางคนก็เรียกสถานีสิงคโปร์เนาะก็คืออดีต สถานีปลายทาง ถ้าเราสมมุติเรานั่งรถไฟสายใต้มาเนี่ยก็ ปลายรางจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ตันจงปากา แต่ว่าวันนี้เป็นลายหัวรถจักร QSY สำหรับใครที่ สนใจเสื้อลายรถไฟหรือลายรถเมล์ก็สามารถที่จะ สั่งซื้อกับ เราได้ทั้งทางเพจ Real Fan แล้วก็ ช่องทาง Facebook กับ Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อ ร้านเอาไว้ให้ ก่อนที่จะเข้างาน SITCE นะครับ ก็มา สะดุดกับ shop เล็กๆ ที่เขา set up ไว้ที่หน้างานเรามาดูกัน อันนี้เป็น shop ขายเกี่ยวกับพวก ของใช้ที่เป็นลายรถโดยสารสาธารณะนะครับ อย่างอันเนี้ยเราจะเห็นว่าเป็นSG Bus Keychain ก็คือเป็นพวงกุญแจรถเมล์สิงคโปร์นะครับ อันนี้ราคา 9.50 เหรียญ แล้วก็ถ้าเป็นเสื้อยืดอันนี้ราคา 30 เหรียญ เดี๋ยวผมขึ้นราคาทั้ง 2 อย่างนี้เอาไว้ให้เป็นเงินบาทโดยคร่าวๆนะครับ แล้วก็มีอันนี้นี่น่าจะเป็นที่ห้อย เขาเรียกอะไรตุ้งติ้งหรืออะไรราคา 7.64 เหรียญ อันนี้ 7.5 เหรียญ ราคา 8 เหรียญ อันนี้เสื้อราคา 24 เหรียญสำหรับเสื้อเด็กนี่ให้ดู นี่มีลาย MRT ตัวใหม่ด้วยนะ Thomson East Coast Orchard อะไรเนี่ย แล้วก็นี่ โมเดลรถเมล์ โมเดล Volvo Bus ราคา 116 เหรียญ.13 อันนี้เป็น ตัวหนึ่งเนาะเป็น double decker ราคา148เหรียญ เดี๋ยวขึ้นเป็นเงินไทยให้ ก็ลองดูครับอันนี้ก็เป็นราคาของใช้ลายระบบคมนาคมลายรถไฟที่ผมได้เจอในสิงคโปร์ อ้ออันนี้อีกใบหนึ่ง กระเป๋าลายรถไฟฟ้าลายแผนที่รถไฟฟ้าสิงคโปร์
高齢化していく交通体系を
แล้วก็ด้านหลังของเราตรงนี้เนี่ยก็คือ
維持していく。
เป็นรถบัสที่เป็นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ อันนี้เขาบอกว่าอยู่ในกระบวนการวิจัยเราก็จะเห็นได้ว่ามีกล้องมีเซ็นเซอร์อะไรต่างๆอยู่ อีกหนึ่งสิ่งน่าสนใจในบูธ BYD นะครับก็คือเมื่อกี้นี้เราได้รับข้อมูลมาจากทีมงานว่าตัวชัสซีที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยครับเป็นชัสซีแบบ low floor เนี่ยเป็นชัสซี low floor ที่ สามารถวิ่งได้350กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งซึ่งก็คือชัสซีของเจ้าตัว body ข้างหลังนี้นี่เองเป็นชัสซีตัวเดียวกันนะครับ สิ่งสำคัญที่เรารู้มาอีกจากทีมงานเมื่อครู่ก็คือว่าตัวชัสซีตัวเนี้ย เป็นชัสซีที่ทำในไทยนะแต่ว่า เป็นชัสซี แน่นอนนะเป็นรถไฟฟ้า ก็เดี๋ยวพามาเดินดูคร่าวๆกัน เขาแจ้งว่าตัวนี้เป็นชัสซีทำในไทยแล้วก็ ทีมงานฝั่งนี้ก็แจ้งมาว่าทางรถบัสเนี่ย ของ BYD เนี่ยมีขายไปแล้วหลายคันในไทยนะครับก็อันนี้เราสังเกตง่ายๆก็คือตรงเนี้ย เป็น ชุดขับเนาะซึ่งเราก็จะเห็นว่าในรถบัสในไทยเนี่ยเขาก็จะมีชุดขับพวกนี้เป็นสำเร็จรูปแล้วก็จะมีตัว body ที่บิวทับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ให้ดูแบบเปลือยๆกัน นะ อันนี้ก็คือชุดแบตเตอรี่ขนาดเล็ก เขาจะมีชุดเล็กกับชุดใหญ่นะอันนี้เป็นชุดเล็กอยู่บริเวณด้านหน้าแล้วก็อันนี้เป็นชุดระบบ เข้าใจว่าเป็นระบบความปลอดภัยนะเป็นระบบดับเพลิง ก็มีระบบหล่อเย็นต่างๆ โอเคตัวนี้น่าจะเป็นระบบเบรก แล้วก็จะมีแบตเตอรี่อีกชุดหนึ่งอยู่ที่ ใต้ท้องรถอันนี้เขาอธิบายให้ผมฟังว่าการที่เอาแบตเตอรี่ไว้ที่ใต้ท้องเนี่ยเหตุผลหลักในการทำครั้งนี้ก็คือว่าเพื่อให้เพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารให้ได้มากยิ่งขึ้น นี่อันนี้พามาดูล้อหลังเลี้ยวได้ด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นระบบหล่อเย็น ระบบแอร์อะไรประมาณนั้นละมั้ง แล้วก็มาถึงส่วนนี้ อันนี้คือแบตเตอรี่ส่วนหลักของเขา แล้วก็เช่นเคยก็คือ ด้านบนก็จะมี ระบบความปลอดภัยเนาะก็น่าจะเป็นระบบดับเพลิงทีนี้ เมื่อกี้เขาแจ้งมาว่าในระหว่างการทำR&D หรือ Research and Develop เนี่ยก็คือการกระบวนการวิจัยรถคันนี้เขาสร้างตัว body ขึ้นมา แล้วเขาลองเผาทุกอย่างให้ไหม้เกรียมเลย แต่ พอเผาทุกอย่างให้ไหม้เกรียมแล้วเนี่ย สิ่งที่เขา บอกว่าเขาภูมิใจนำเสนอเลยก็คือตัวแบตเตอรี่พวกนี้ไม่เป็นไรไม่เกิดอันตรายใดๆทั้งสิ้นก็เขาพูดว่า ปลอดภัยมากๆในการนำมาใช้งาน แล้วก็ในหลายๆประเทศเนี่ยมีการนำ รถบัสประเภทนี้ไป ใช้งานกันแล้ว ยกตัวอย่างอย่างในยุโรป วันนี้พามาดูหนึ่งในรถบัส2ชั้นที่มีโชว์ในงานที่สิงคโปร์ครับเขาบอกว่าคันนี้คือรถบัสประเภท3ประตูนี่พามาดูกัน สิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยก็คือรถตัวนี้เป็นรถแบบ low floor นะครับขึ้นลงง่าย นี่เก้าอี้ของคนขับข้างล่างนี่เป็นระบบซับแรงกระแทกด้วยนะครับ ก็นี่ ชุดขับ นี่คือที่นั่งบริเวณด้านในของรถครับ นี่สังเกตดูนะถ้าเป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อสิงคโปร์เนี่ยเขาจะมีตัวพับๆนี่ด้วยแล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะเอาลงมาได้ นั่งรถเมล์นานๆไม่ต้องกลัวแบตหมดนะครับ มีที่ชาร์จให้ด้วย มีพื้นที่ในการวางสัมภาระแล้วก็กล่องปฐมพยาบาล นี่เราพาขึ้นชั้น2กันรถคันนี้มี2ชั้น นี่มองมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับรถบัส2ชั้นสเปคสิงคโปร์ นะฮะตรงนี้ ก็จะมีปุ่มกด ออด ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีเบรดแบตเตอรี่ของ BYD นะครับซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่าสามารถ วิจัยออกมาได้สำเร็จแล้วมีการ test ในรูปแบบต่างๆ
Yeah, you can scan for the video.
อันนี้อ่านว่าปีย่าตีนะครับก็คือ BYD ครับเราได้โอกาสดีมากๆเลยจากทีมงาน BYD ก็คืออนุญาตให้เรา ขึ้นมาดูบริเวณห้องขับนะครับ ของ รถหัวรถบรรทุกที่เป็นหัวรถบรรทุกไฟฟ้า อันนี้เจ๋งมากเลยนะเดี๋ยวผม อธิบายเพิ่มเติมให้แล้วก็ด้านหลังที่เราเห็นนะครับเหมือนจะมีเป็น น่าจะเป็นที่นอนไหมอ่ะ นะเหมือนจะนอนได้เลย นะตรงนี้ แล้วก็มี อุปกรณ์อำนวยความสะดวกพื้นฐานให้ ถ้าสังเกตตรงนี้ก็น่าจะเป็นเกียร์นะครับ อันนี้ผม ไม่ค่อยช่ำชองนะ อันนี้น่าจะเป็นเบรกมือทีนี้เบรกมือเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกับเป็นพื้นที่ใส่ของได้ ใส่แก้วน้ำ แต่นั้นฝั่งนู้นผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไร แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นระบบควบคุมพื้นฐานนะก็มีไฟมีอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็คือบริเวณบันไดทางขึ้นห้องขับของ หัวรถบรรทุกนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยก็คือ บริเวณที่เก็บแบตเตอรี่ของ รถรุ่นนี้นะครับ ก็อันนี้ผมจะให้ดูตัวพอร์ตชาร์จนะครับน่าจะเหมือนของเมืองไทย ใช่ไหม เมื่อกี้เราได้รับข้อมูลมานะครับว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยถ้าชาร์จด้วยกำลังแบบเต็มที่เลย จะใช้เวลาชาร์จเพียง 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ในกระดาษที่เขาเคลมเอาไว้เนี่ยก็จะสามารถวิ่งได้300กว่ากิโลเมตรซึ่งในความเป็นจริงถ้าเรามีการบรรทุกสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของสินค้าและน้ำหนักนะครับอย่างอันนี้ที่เขาโชว์ให้ดูเนี่ยก็จะเป็นตู้เฉยๆเนาะ ถ้าสินค้าน้ำหนักมากก็อาจจะน้อยลง จากที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยรถบัสตัวนี้ ถ้าจะพูดว่า ระยะการใช้งานระดับประมาณนี้เนี่ยเขาก็จะมีการนำมาใช้เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็น รถขยะแล้วก็รถขนของในเมืองหรือ อีกกรณีหนึ่งก็คือ จะ เป็นรถที่ใช้ภายในไซต์ก่อสร้างซึ่งมีการวิ่ง ขนส่งสินค้าในบริเวณพื้นที่ที่ถูกกำหนดเอาไว้ ซึ่งรถใหญ่ขนาดนี้วิ่งได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธของผู้ผลิตทางด้านของเครื่องชาร์จไฟฟ้านะครับ ชาร์จรถไฟฟ้าทีนี้ทาง พี่ที่เป็นทีมงานนะครับเขาก็จะมาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องชาร์จไฟฟ้าครับ
大家好，我们是一家来自中国的企业，我们的企业名称是武汉和智数字能源技术有限公司。我们是一家致力于做车桩网一体化解决方案的这样一个中国企业。我们的企业愿景是绿色智能科技，助力零碳社会。我们的主要产品是以充电桩为主，然后向车辆端以及电网端延伸。我们希望的是，就是说能够为绿色智能、绿色，我们希望能够为低碳社会去做出我们的贡献。然后呢，我们在车辆端，我们会去尽可能的去适配多种不同的应用，私家车、重卡、船舶这样的不同的移动设备去给它做充电。同时，我们也会向电网端进行拓展，去发展光储充一体化、有序充电、V2G 这样的一些新的技术和产品。
สำหรับคลิปพาชมงานระบบขนส่งมวลชนในประเทศสิงคโปร์เนี่ยครับเราก็ได้เจอกับ พี่ๆเพื่อนๆในวงการทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้ให้บริการระบบขนส่งสาธารณะต่างๆแน่นอนว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราได้เห็นในวันนี้นะครับอุปกรณ์หลายๆอย่างอาจจะยังไม่มีใช้ในชีวิตจริงอุปกรณ์บางอย่างมีใช้แล้วอุปกรณ์เนี่ยครับเขาออกแบบมาเพื่อทำให้ชีวิตของพวกเราง่ายขึ้นสบายขึ้นเช่นรถไฟที่ดียิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้นทำให้ชีวิตของพวกเราเนี่ยครับสะดวกสบายแล้วก็ เราก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้กับพี่ๆที่อยู่ในวงการขนส่งมวลชนอย่างมากมายก็หวังว่าสิ่งที่พี่ๆทุกคนรวมถึงเรานำมาฝากทุกคนจะเกิดประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามเรื่องราวต่างๆของเราได้ที่ Facebook Fanpage RailFan นะครับเราจะพยายามอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับระบบรางและก็ของใช้ลายระบบคมนาคมขนส่งต่างๆเพื่อให้ระบบรถไฟเป็นมากกว่าการเดินทางแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนสำหรับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียวแฟน ให้รถไฟเป็นมากกว่าการเดินทาง แต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนสำหรับทุกคน